ชื่ออะไร
คุณคุณ จันนาค่ะ
จันนาอ๋อโอเคจันนาครับบอกแบบชื่อนามสกุลครับ
จ้ะ ชื่อจันนาโบยค่ะ
ครับ เราภาพเป็นไงครับ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
การเงินการงานค่ะ
การเงินกัน
หน้าที่การงาน
ครับผม
ค่ะ
ไม่ดีเลย
ค่ะ
เงินดีไหม
การเงินการงานค่ะ
การเงินการงานมีปัญหา
ครับ
สุขภาพมีปัญหาไหม
ปกติค่ะ
ปกติครับ
สุขภาพปกติค่ะ
โอเค คนในครอบครัวโอเคไหม
มีทำแท้งสองครับ
เข้าใจ อ่าเป็นว่าเงินกับงานไม่ดี
ครับผม
ค่ะ
สุขภาพยังพอไปได้
ใช่เพราะค่ะ
ครอบครัวโอเค
ค่ะ
ท่านเทวดา
ครับ
เด็กสองคนยังอยู่ไหมทำแท้ง
ยังอยู่แหละท่านเอ๋ย
พร้อมจะให้เขาไปเกิดหรือเปล่าพร้อมเลย
พร้อมค่ะ
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละ
สามสิบวันโอเคเปล่า
ค่ะ
ได้เลย
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
ไม่ทราบค่ะ
ชายหรือหญิงพอรู้ไหม
ไม่ทราบ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
หญิงชาย
หญิงกระชายค่ะ
หนึ่งหญิงหนึ่งชายอ้าว
หญิงกับชาย
พร้อมจะไปเกิดแล้วชื่อชื่ออะไร
ไปค่ะหลวงตา ปู่บอกว่าให้ชื่อง่ายๆชื่อกุมภากับมีนาละค่ะ
กุมภากับมีนา
ค่ะ
ตามด้วย
ตามด้วยกินข้าวค่ะ
เชิญ
กินค่ะหลวงตา กินข้าวกับน้ำพริกผักต้มค่ะ หลวงตา กินข้าวไข่ต้มค่ะ
ดูเรื่องหรือเปล่า
รู้เรื่องค่ะค่ะ
จัดได้ อ่าจัดได้เลย ตามด้วย เสื้อผ้า
ตามด้วยเสื้อผ้าค่ะหลวงตาเสื้อผ้าก็เอาค่ะ
ชุด ชุดอะไร
หนูอยากใส่ชุดไทยค่ะหลวงตา
ชุดไทยค่ะ
ชุดชายชายหญิง
ค่ะ
ครับ
ห้าขวบเจ็ดขวบตามนี้
ค่ะ
เอารองเท้าด้วยนะคะหลวงตา
ชุดไทยเต็มยศ
นะ
ตามด้วย
ถ้าเต็มยศเขาจะต้องมีสร้อยด้วย
แม่อาครึ่งยศก็แล้วกัน
ครึ่งยศ หลวงตาพูดงงๆ
หายาก ไม่เต็มยศแบบว่าไปใครเห็นแล้วก็แปลว่าชุดไทยแต่ไม่ต้องขนาดแบบชุดไทยในวังไม่ต้อง อ่าบางคนมันแต่งแบบเต็มที่ไงแพงจะตายชุดไทย
ใช่หลวงตาเขามีกำไลแขน
สร้อย สร้อยสังวาลเนี่ยเส้นเล็ก
มีกำไลขาแค่นั้น
อยู่ที่ละร้อยเดียว
เนาะ
เอง
อ่าพอรู้ใช่ไหมชุดไทย
ใช้ลูก
ใช่
อ่าเดี๋ยวจัดให้
ค่ะ
ก็มีสังวาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตามนี้
อืมมีแค่นั้นหลวงตาถ้าในวังนะเขาจะต้องมีชฎา
ฮะ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเข้าในวังเดี๋ยวทำ
แต่หนูไม่เอาชฎามันหนัก
เออ
หนูเอาแค่กำไลแขนกับกำไล ขาเฉยๆ
เออแหละเออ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 
หลวงตา
เข้าในวังเดี๋ยวไปไหนมาไหนลำบาก
จ้ะ
อยู่นอกอ้าวปล่อยสัตว์
ไปค่ะ แล้วหนูกินข้าวแล้วเหรอ
กินยัง
ข้าวข้าวน้ำพริกไข่ต้มผักต้มไงครับ
ผักต้มไงคะ
โอ้ยทำไมให้น้อยจังหลวงตา
อ่ะ
อ่ะอ่ะให้สองอย่าง
ค่ะหลวงตาเอาไก่ทอดก็ได้ค่ะหมูทอดก็ได้ค่ะ
อ่า อ่าหมูทอด
ไก่ทอดหมูทอดค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ
สังฆทานได้หรือยัง
ยังครับ
ยังค่ะ
สังฆทานสองชุดค่ะ
หนึ่ง สองชุดเลยเหรอ
ก็ปล่อย
สองชุดเลย
อ่าอ่าอ่าตามนี้
ค่ะ
ปล่อยสัตว์
เหลืออีกคนครับ
พร้อมเมื่อไหร่
เพราะวันที่
อ๋อ
ปล่อยสัตว์
วันที่ห้าเมษาค่ะ
เมษาครับห้าเมษา
ห้าเมษาเจอหน้ากัน
ค่ะ
หลวงพ่อคะปล่อยปล่อยสัตว์ค่ะ
ปล่อยสัตว์หรือยัง
โอ้บริษัท ยังครับ
ปล่อยมาเลย
ไปค่ะหลวงตา
ว่าไป
ปล่อยปลาไหลสิบตัวปลาหมอสิบตัวค่ะ
ปลาไหลสิบปลาหมอสิบค่ะ
ไหลหมออย่างละสิบ
ค่ะ
ครับ
จบ
ถ้าหลวงตาเอาของเล่นหน่อยได้ไหมคะ
เอาไปบอกมา
เอาฟุตบอลสักสองลูกก็พอค่ะ
ลูกบอลสอง
ฟุตบอลสองลูกนะ
ครับ
ค่ะ
อ่า ไปได้บ๊ายบายโชคดี
ค่ะหลวงตา ตาหลวงตานะคะ
จ้า
เหลือคุณธัญพรครับ คุณคุณธัญพรที่เช็คไปเมื่อเช้าครับ เขาจะขอตรวจ
อ่าเข้ามา
เข้ามาเลยครับ
บอกไปเลย